วันนี้ผมจะมีอัปเดตมาจากกีตาร์ Hofner นะครับ ทาง Cin Guitars เนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายกีตาร์ Hofner มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็เราก็นำเข้า 2 รุ่นนี้มานะครับ ปีนี้ที่งาน NAMM Show นะครับ ทาง Hofner แจ้งว่ากีตาร์สายเหล็กนะครับ จริงๆ บริษัท Hofner เนี่ยก็ทำสายเอ็นด้วยนะครับ สายไนลอนด้วย แล้วก็ที่เด่นๆก็คือเบสนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ Hofner นี่เป็นบริษัททำผลิตเครื่องดนตรีนะ แล้วก็ผลิตที่ประเทศเยอรมัน คุณภาพเยี่ยมมาก จะมาอัปเดตให้ฟังกีตาร์สายอะคูสติกนะครับ สาย steel string แบบเนี้ยมียอดขาย 2 รุ่นนะฮะ เป็นอันดับหนึ่งในบริษัทในปีที่ผ่านมาเลยนะครับ ต้องบอกว่าได้รับความนิยมสุดๆนะครับ ซึ่งทาง Cin Guitars ก็มีทั้ง 2 รุ่นนี้นะฮะอยู่ที่สาขาพรมนาดสาขาเมกะบางนานะครับ คนที่สนใจมาดูได้ขายดีด้วยนะครับ ตัวนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับ อัปเดตนิดนึงนะครับว่าล็อตใหม่เนี่ยซึ่งก็สั่งไปนะครับกำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับสำหรับกีตาร์ Hofner นะครับ ตัวที่อยู่ซ้ายมือกับขวามือของผมเนี่ยเป็นกีตาร์อะคูสติกสายเหล็กนะครับที่เรียกว่ามีการผสมผสานการสร้างในแบบ traditional นะครับ ใช้โครงสร้างกีตาร์แบบคลาสสิกนะครับ แล้วก็ผสมกับกีตาร์ steel string กีตาร์สายเหล็ก เพราะฉะนั้น character เนี่ยจะมีความแตกต่างนะครับ คุณจะไม่ได้ยิน sound แบบนี้จาก body กีตาร์ตัวไหน ๆ ที่ให้โทนเสียงที่มีความโดดเด่นแตกต่างนะครับ เรียกว่าให้โทนเสียงแบบนิ่งนะครับ แล้วก็เสียงกลางเนี่ยเด่นชัดเจนมากนะครับ ตัวนี้คือรุ่น HA-CS7 นะครับ ตัวนี้จริงๆก็คือรุ่นเดียวกันเลยครับ เติมคำว่า Relic เข้าไปนะครับคำเก่านะฮะ ขายดีมากๆ รุ่นนี้ขายดีมากเลยนะครับ เหลือตัวสุดท้ายแล้ว ก็คนที่สนใจกีตาร์ Hofner นะครับ แวะมาชมได้ แวะมาทดสอบได้ เราเคยทำรีวิวนะครับ สามารถไปดูได้ที่ YouTube นะครับ แล้วก็มาอัปเดตให้ฟังนะครับว่า 2 รุ่นนี้เนี่ยไม่ผิดคาดนะครับที่จะเป็นรุ่นที่ขายดี popular นะครับในปีที่ผ่านมาของบริษัท Hofner นะครับ และที่สำคัญ 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นกีตาร์ที่ผลิตในเยอรมันด้วยนะครับ เรียกว่าคุณภาพการสร้างนี่เยี่ยมดีมาก ที่สำคัญภาคไฟฟ้านะครับปิกอัพของเขาเนี่ยเป็นปิกอัพที่มีความโดดเด่นนะครับ เป็นระบบแบบชาร์จนะครับ รายละเอียดไปดูในรีวิวที่เคยทำไว้ได้เลยนะครับ วันนี้มาอัปเดตให้ฟังนะครับว่าสำหรับกีตาร์ Hofner เนี่ยคนที่สนใจก็มาลองมาเล่นมาสัมผัสกันได้นะครับ ที่ Cin Guitars ขอบคุณครับ